สาระเร็ว channel สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับ มีคำเตือนนะจากช่องสาระเร็วของเรานะครับ วันนี้แอดไปเจอนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับ เป็นนาฬิกา g shock นะ นักบินนะครับ ดูรายละเอียดภายนอกนะครับ รุ่น GG1000 นะครับ ตัวนี้พอดีสายมันไม่มาด้วยนะ แต่ก็ดู รายละเอียดนะครับ ดูที่ น็อตนะครับน็อตก็เป็นแบนผ่านะครับ เหมือนของจริงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของก๊อปนะ เอามาให้ทุกท่านได้ชมกัน ดูรายละเอียดชัดๆเลยนะ ฟังก์ชันเขาเนี่ย เดี๋ยวกดให้ดูนะ ตรงไอ เข็มทิศนะครับ เห็นไหมครับ ฟังก์ชันเขาจะทำงาน ทุกฟังก์ชันเลยนะ เห็นไหม เหมือนมากนะครับ เราดูตรงนี้นะ ฟังก์ชัน เข็มเวลานะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มีความเหมือนมากเลยนะ ดูไฟนะ ฟังก์ชันเขาอลังการมากนะครับ มีบอกอุณหภูมิด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหม สามสิบจุดสาม องศานะครับ สามสิบจุดสาม องศา ดูกันชัดๆนะครับ ดูรายละเอียดนะ ตัวนี้เป็นของปลอมนะครับ ไม่ใช่ของแท้ เอามาทุกท่านให้ทุกท่านได้ชมกันนะ ใครที่มีอยู่เช็คดูเลยนะครับ รายละเอียดถ้าเป็นเหมือนดังตัวที่แอดเอามาให้ชมนี้ก็คือ ของปลอมแน่นอนนะครับ ดู ฟังก์ชันอย่างนี้นะครับ จานหมุนอย่างนี้นะ เดี๋ยวดูไฟนะครับ นี่ไฟนะครับ เห็นไหมครับ หลอดอยู่ด้านล่างนะ ตัวนี้เป็นของปลอมนะครับผม ดูกันไว้นะครับ รายละเอียดตามนี้เลยนะ ฟังก์ชันอลังการเลยนะครับ อันนี้ถ้าใครไม่คุ้นเคยนี่ พลาดแน่นอนนะ ดูกันไว้นะครับ เข็มทิศก็มีนะ ฟังก์ชันเข็มทิศก็มีนะครับ ฟังก์ชันอุณหภูมิก็มีนะโอ้ เหมือนจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ จากสาระเร็ว channel นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผม